เพิ่งผ่านมากิโลกว่าๆนะครับ ดูเหมือนโค้ชจะ ไม่ไหวนะครับ โค้ชพักแล้วนะครับ พักก่อนครับ พักก่อน
สวัสดีครับ วันนี้ ifind Channel จะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนบรรยากาศการซ้อมวิ่งเทรลที่เขาวงพระจันทร์ จังหวัดลพบุรี การเดินทางก็ไม่ยากครับ แต่ต้องเผื่อเวลาในการเดินทางสักหน่อย โดยตั้ง GPS ไปยังวัดเขาวงพระจันทร์ ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 180 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวเมืองลพบุรีประมาณ 40 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเกือบ 3 ชั่วโมง จุดเริ่มต้นเส้นทางเทรลก็หาไม่ยากครับ หากขับรถมาใกล้ถึงตัววัด ผ่านป้ายตัวอักษรเขาวงพระจันทร์สีขาวมาไม่ไกล ก็จะเห็นรถจอดเรียงรายอยู่ตามร่มไม้ทางขวามือ ตรงนั้นแหละครับ จะเป็นจุดขึ้นลงทางเทรล ซึ่งมองเข้าไปตรงเชิงเขา จะมีผ้าสีส้มๆแดงๆ ผูกขึงให้เป็นที่สังเกตอยู่ตรงต้นไม้บนเนินดิน
ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางเทรลนะครับ ตรงต้นกามปู นี่นะครับ
ทีนี้เรามาดูเส้นทางในการวิ่งคร่าวๆกันก่อนนะครับ จากจุดเริ่มต้น เส้นทางจะไต่ระดับขึ้นอย่างเดียว ซึ่งทางค่อนข้างชัน ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร โดยลัดเลาะไปตามสันเขา ขึ้นไปโผล่ที่ผานางฟ้าตรงบริเวณวัดบนยอดเขา เกณฑ์ความชันประมาณ 650 เมตร รวมระยะทางไปกลับประมาณ 6 กิโลเมตร
วันนี้ผมมากับโค้ชผมนะครับ โค้ชไอติม <laughs> แล้วก็แฟนโค้ชครับ คุณเนท คุณเนทน่าสงสารมากครับ โดนลากมาซ้อมด้วย <laughs>
ขึ้นเนินดินเริ่มต้นเส้นทางมา ก็จะเห็นผ้าสบายสีส้มๆแดงๆ ขึงยาวเป็นจุดสังเกตนะครับ พอข้ามฝายปูนก็จะเข้าเส้นทางเทรล ที่เราจะได้วิ่งตามสบาย ไปตลอดจนถึงยอดเขา
ก็เส้นทางชัดเจนครับ เป็นรอยทางอยู่แล้ว ทางยังดิบอยู่เลยเนาะ หินลอยบวกดินดำ ก็ไม่ลื่นเท่าไหร่ครับ
เหนื่อยนะเนี่ย
มาครั้งแรกเล่นซะ <laughs> เหมือนกัน นี่โค้ชผมนะครับ ตอนสั่งนี่บอกเก็บ5ยอดเขาฉลาก <laughs> พอมาเองไม่ถึงโล เพิ่งผ่านมากิโลกว่าๆนะครับ ดูเหมือนโค้ชจะ ไม่ไหวนะครับ โค้ชพักแล้วนะครับ พักก่อนครับ พักก่อน ออกเส้นทางก็ขึ้นไปตลอดเลยครับ โอ้ชันมากครับสนาม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ไต่ขึ้นมาถึงสันเขาด้านบนแล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยชันแล้ว ถึงเสาเรดาร์แล้วครับ ถึงแล้วผานางฟ้า เดี๋ยวเราเดินเที่ยวบนวัดกันก่อนครับ ระหว่างรอโค้ช นี่คือลานฮอนะครับ เดี๋ยวมาแวะกินน้ำตรงนี้ นี่จะเป็นทางบันไดที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ขึ้นมา นี่ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่เรากำลังลงทางเทรลนะครับ สู่พื้นล่าง ตามสบายไป โอ้ดาวฮิวสนุกแล้วครับ ตรงนี้ก็ไปได้นะครับ ไปออกศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ทางแยกตรงทางนี้ครับ กับนี่ลงลานจอดรถนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงลานจอดรถครับ มาถึงฝายแล้วนะครับ โอ้ ก็เป็นอันจบการซ้อมเทรลสนามเขาวงพระจันทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ร่มรื่นนะครับในช่วงฤดูฝน แต่ก็มีความชันพอสมควรนะครับก็วิ่งไม่ยากครับ สนามเป็นทางชัดเจน มีสบายผูกนำทางตลอด ไม่หลงแน่นอนครับ เสียดายที่เขาปิดทางลงด้านหลังเขาไปแล้วนะครับ ที่เขาไปถ่ายรูปต้นไม้เอนกัน แต่ว่าซ้อมแค่หน้าเขาก็ได้แรงนะครับ 3 กิโลเมตรแบบเขาล้วนๆนะครับ ชันๆเลย มีที่อาบน้ำด้วยนะครับ แล้วเจอกันสนามหน้านะครับ เป็นไงครับสนามนี้สัมภาษณ์
โค้ชจะตายแล้ว
โค้ชได้
ควรมาค่ะ ควรมา ใครอยากมาซ้อม uphill downhill ยาวๆ มานี่เลย แต่พอเหมือนขึ้นไปแล้วรอบนึงพอทางลงเริ่มจำได้แล้วค่ะคิดว่าถ้าแบบว่ามาอีกรอบนึงอะ
จะชินทางแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ชินนะ
อ้าว <laughs>